สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้นะคะ พวกเราจะพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดระนองอีกนะคะ ไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติน้ำตกง้าวนะคะ มีข้างในมีบ่อน้ำแร่ร้อนนะคะ ชื่อพรลังนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เป็นแหล่งแช่น้ำร้อน ที่ราคาไม่แพงค่ะ ของจังหวัดระนองเนาะเพื่อนๆ ก็ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว บ่อน้ำแร่ร้อนพรลัง นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะพาแนะนำแล้วก็เที่ยวชมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็แช่ได้เฉพาะเท้านะคะ ปกติก็แช่ได้อ่าทั้งตัวนะคะ ประทับใจกับเพื่อนๆและก็ พนักงานเจ้าพนักงานที่นี่ทุกท่านทุกคนนะคะ เพื่อนๆมา ชมความความงามของธรรมชาติได้นะคะก็พ่อใหญ่ภัยมาแล้วมารับคุณปู่แล้วค่ะ
บ่อน้ำแร่ร้อนก็จะมีหลายบ่อนะคะ อย่างบ่อนี้ก็ เป็นน้ำที่ ที่มามาจากบนภูเขาอะค่ะนะคะเขาก็จะมาเก็บกักไว้ที่บ่อ แล้วก็ให้ นักท่องเที่ยวได้มาแช่เท้า เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็แวะมามาพักผ่อนมาอะไร มาท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพได้นะคะที่นี่
บ่อน้ำแร่แช่น้ำร้อนนะครับ พรลังนะครับ มากันได้นะครับ
อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวหองออาวหงาว
อุทยาน น้ำตกงาว
ร้อนที่สุดนะบ่อนี้
หืม ร้อนที่สุดแล้วเหรอ
ร้อนที่สุด
อ๋อบ่อนี้ร้อนที่สุดแล้วนะครับ
เขียนว่าบ่อบ่อที่หกอะค่ะ ผู้สูงอายุก็ฟรีเนาะไม่เสียตังค์เลย
ร้อนที่สุด
ครับ
ใจดีมากเลยอ่ะเจ้าพนักงานก็น่ารักแนะนำดีมาก ตั้งแต่ปากทางเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่เป็นแนะนำ
เออแนะนำแบบให้ขับรถเข้ามาส่งคุณปู่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เอารถออกไปจอดข้างนอก
อุทยานแห่งชาติน้ำตกงาวนะครับ
เออ
โอเค มากันได้นะครับอ่า น้ำพุ น้ำแร่บ่อน้ำแร่
ธรรมชาติ
พรลัง
หลัง
พรลัง
หลัง
พรลัง
พอนะ
ระยะเวลาก็ยาวนานค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่ภัยจะกินให้ดูนะคะ
ไข่ออนเซ็น
ไข่ออนเซ็ง เป็นไงบ้าง
あそこ、あそこはな、あの、音叉、
สีมันเยอะไปหน่อย
音叉タムタムだから、あの、温泉卵はタムない。
ซื้อได้ที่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 ออนเซ็งเมื่อกี้นะที่เออน้ำแร่เมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะคะ ขายเท่าไหร่คะเนี่ยอย่างเงี้ย
ลูกละสิบบาท
ลูกละสิบบาทนะคะเขาต้มเขาต้มจากน้ำแร่ธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นั่นนะระวังนะ
รถสะเทือนขอขออภัยเพื่อนๆนี่ค่ะ
ระวังนะ
ไปออกมาจากนี้เนาะก็วิธีปอกไข่ออนเซนก็คือเอาไข่กับไข่มาทุบกันนะคะเอามาตอกใส่กันนะคะแล้วก็ ใส่ใส่โชยุเข้าไปเอ้ยไม่ใช่สิเป็นซีอิ๊วมดพูดผิดเป็นซีอิ๊วของเราเนาะบ้านเราใส่ไปนิดนึง นี่ใส่ไปนิดนึง ลักษณะวางอย่างนี้ก็จะไม่หกกันค่ะ อ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ก็สนุกดี
ระวังหลุมหลุมหลุมแรงแรง
อ่ะ อ่ะ อึบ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 
ระวังหลุมหลุม
อ่าช้าๆหน่อยในห้างถือถือให้พอหน่อย
มีรถมา นะ
อ่ะ ห้างถือให้พอหน่อย
ไม่ไม่ไม่
โอเคไม่ขอโทษทีมันมันถ้าหล่นมันกระดึกกระดักอ่ะก็กลัวเนาะทีเรา รอเซียนอยู่แล้วไม่เป็นไรกินกินให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
อืม
โอเคโอ้โหกรุ๊ปเดียวเลยเหรอ
อืมอืม
อ๋อ
ถ้ากรุ๊ปเดียวไม่อร่อย
<laughs> หลายๆกรุ๊ป
ใช่มันต้องแบบ
หลายๆกรุ๊ปกลับ เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเหลือเหลืออีโกะ
そういうの。
อ่ามามามาเดี๋ยว เดี๋ยวมดจะกินบ้างอร่อยไหม
อืม
อร่อยเนาะ โอเค ค่ะ เพิ่มพลังงาน ค่ะให้ขับรถระมัดระวังนะเพื่อนๆแต่พอเขาเก่งมากพ่อใหญ่ไผ่พ่อใหญ่ไผ่
おいばやんがや。
ชื่อชื่อเล่นมิสเตอร์พอ
おいばやんがや、ไม่อร่อย
น้องพลอยเป็นไงคะอร่อยไหมคะ
ไม่อร่อยか。
กินทั้งน้องน้องพลอยกินแบบเนี้ยค่ะนี่ไงกินอย่างนี้เลยกินแบบกากุอี้มาก
ฮะ กินอย่างนี้เตะเตะอร่อยかไม่อร่อย か。
เอไล่ว่ะกิน เพื่อนๆค่ะน้องพลอยกระดกทั้งลูกให้
美味しいか美味しくないかどちらですか？
เข้าปากไปเลย อืม
ไม่ได้เราซื้อมาแต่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 
เฉยๆล่ะ
แต่จะซื้อมาสิบลูกก็จะเยอะไปเนาะ
อืม อุ้ยไม่เยอะหรอก
ไม่เสียดาย
เพื่อนๆซื้อมาสักสิบลูกนะเมื่อกี้พี่ไพซื้อมาประมาณ
อืม ห้าลูก
ห้าลูก โอเค เดินทางต่อค่ะ อร่อยไปน้องพลอย ค่ะกินเลยลูกอ้าวอันนี้ของคุณปู่นะคะไอ้คุณปู่
อร่อยไหม ดมนี่
うん。
เอามาหยิบมา
ใส่ใส่โชยุนิดหน่อยไหมคะ
ああ、これ温泉卵だ。
อ่าใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยไหมคะ
うん、うん、これでよ。
โคเดดี บอกว่าใส่ใส่หนู หนูใส่ไปให้นิดนึงแล้วค่ะ อ่ะน้องพลอยก็มีอันนี้เนาะ อ่ะ ป้อนอันนี้ป้อนป้อนทอดมัน
うん、美味しいじゃないか、これは。
อืม อร่อยเหรอคะ
うん、美味しい。
มีของกินในรถค่ะเพราะว่าช่วงเดินทางระหว่าง
うん。
ระหว่างที่จะไปถึงประจวบนะคะมันก็ยาวนานเนาะ แล้วก็เวลา กินข้าวก็ไม่ไม่ตรงค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่า adventure มันก็สนุกดีนะคะเพื่อนๆกินข้าวในรถบ้างกินที่ร้านอาหารบ้างก็สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ
うん、美味しい、これは。
โออิชิเดสกะฮอยโยกาตาเน
うん、うん、うん。
เนาะมีความสุขคุณปู่มีความสุขพวกเราก็มีความสุขเนาะ
うん、ほら、たたた。
เนาะ ท่านอยู่ในไทยเราอาศัยให้คนไทยเราได้มีงานทำอ๋อมดก็ดีใจแล้วก็จะต้องดูแลท่านต่อไปพวกเราก็ เอ่ออยากจะเรียนบอกเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาชมบางครั้งคลิปการท่องเที่ยวของช่องกินไปเที่ยวไปกับมดแดงก็จะมีคุณปู่ญี่ปุ่นค่ะ คุณปู่ลงคลิปด้วยนะคะท่านจะได้มีความสุขแล้วก็ญาติพี่น้องทางญี่ปุ่นได้เห็นว่าเออท่านมีความสุขเราก็ดีใจนะคะ เอาอีกไหมคะ
うん。あ、เดี๋ยวนี้แมว
อ่าพอแล้วเนาะโอเคเดินทางต่อค่ะ
วิวสวยมากเลยครับช่วงนี้บนเขา
ค่ะ แล้วก่อสร้างใหม่เนาะ เพื่อนๆก็มาก็ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ
ほら、ดูได้だ、ดูได้だ。ほら、ดูได้だ、ดูได้だ。
เดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดนึงเดี๋ยวดูได้เนาะ
ほら、ดูได้だ、ดูได้だ。ほら。
คุณปู่บอกดูได้ ดูดูวิวใช่ไหมคะ
ほら、ดูได้だ。
โอเค
逆に、はい。
มันเป็นทะเลหรือเป็นอะไร
อืม จังหวัดระนองนี่ก็สุดยอดประเทศ
ほら、はいはいはい、ดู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 
เราเหมือนกันนะคะ สุดยอดเลยค่ะค่ะ
โอ้สวยสวย
สวยค่ะ ตามรายทางเนี่ยเนาะการมาท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็มีความสุขเนาะ
ประมาณส
พาคุณพ่อคุณแม่พาเพื่อนๆนัดกันมาเที่ยวค่ะ
สามร้อยสามร้อยかสองร้อยかสามร้อย かな。
ค่ะ ก็ประเทศเราก็จะได้แบบมีการเงินสะพัด <laughs> โอเค ต่อไปเลย
これが滝か
ค่ะ ค่ะ
น้ำตกだ。
ถนนก็จะมีความลาดชัน เนี่ย
ほら、น้ำตกだ、น้ำตก
ไม่ใช่เมืองเหนือนะคะโอ้น้ำตก ที่ที่เมื่อวานนี้เราถ่ายไง
น้ำตกอยู่ข้างทางเลย
น้ำตกอยู่ข้างทางเลยสุดยอด สุดยอดมากเลยค่ะเขาเรียกว่าสุดยอด Amazing ระนอง ภาษาญี่ปุ่นคากิเหรอ
滝。
ทากิอ๋อขอโทษค่ะทากิทะทะโอ้ยทางนี้เป็นเป็นลำธารค่ะ
滝。ไม่ใช่ครับ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างสวยมากโอ้ไม่สามารถจะเอาภาพลำธารมาให้เพื่อนๆได้ นะถ้าเรามีผู้สูงอายุมาด้วยเราก็ต้องดูแลท่านให้เต็มที่ไม่สามารถจะแบบ แวะได้บ่อยๆอะค่ะ ต้องดูกับสภาพร่างกายท่านด้วยค่ะ
さて、どこの、どこのお店で買うかな、どこのお店で買うかな、
ไปต่อเลย อยากกินซาลาเปาทับหลี
どこのお店で買うかな。
จะซื้อร้านไหนกันนะ อย่างนี้ค่ะซาลาเปาทับหลี
おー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 。
สวยมากเลย
これはที่ไหนだบ้าง
แม่น้ำ
ไม่ใช่
แม่น้ำระนองใช่ไหม
บ้านบ้านบ้าน
บ้านอะไร
อ๋ออยู่ที่ตรงไหนนะ
บ้านอ่า บ้านพระแท้ละอุ่นละอุ่นอำเภอละอุ่น
อ๋อ
<laughs> บ้านอะไรนะจำไม่ได้
<laughs> บ้านอะไร เอ่อพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะบ้านพระแท่นหรือบ้านละอุ่นนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้เนาะ
บ้านพระแท่นหรือเปล่า อำเภอละอุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ค่ะ
อ่านนี่อ่านนี่มีไหม
อ๋อ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ โอ้ สุดปัญญาเลยเพื่อนๆแบบรถเร็วมากอะเนาะ เอาแบบนี้แหละข้อมูลอย่างนี้แล้วมีปูขายด้วย
これは何や。
มีปูมีหอยข้างทางขายสดๆเลยค่ะ
ああ、
ปูดำไข่
โอ้ ภาพอาจจะเลื่อนเร็วหน่อยนะคะ
ああ、そしたら昨日はあ、あんたでアロイだ。
ขอขอขออภัยเพื่อนๆค่ะ
なあ。
ครับ
ใช่
แม่น้ำแม่น้ำอ่ะแม่น้ำอ่ะ
เมืองระนองนี่แบบเป็นอะไรที่มีแต่ของทะเลแบบ
昨日であ、昨日販売
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
え
<laughs> กินอาหารที่นั่นเลยใช่ไหมคะ
เลี้ยวเลี้ยวกับที่นอนไปตกระนาด
อ๋อ อ๋อเลี้ยวกลับไปสั่งที่นี่ใช่ไหม โอเค <laughs> พูดไปงั้นเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูสะพานทางโค้งเนี่ย สวยมากเลย คือมันเป็นอะไรที่แบบถนนดีมากค่ะ อยากให้รู้ว่ามาท่องเที่ยวระนองนี่ เพื่อนๆต้องประทับใจแน่นอนค่ะ สามารถแวะซื้อข้างทางได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขามาและขากลับอะค่ะ
ร้าน
มีหลายร้านให้เลือกนะคะ โอ้ เอาตังนี้ก่อนลูกเนาะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
หาอย่างใต้หลัง
จ้ะจ้ะ เดี๋ยวนะลูกนะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อย
でないかね。
เดี๋ยวพอจะไปซื้อร้านมันกินได้ไหม
ร้านนี้อร่อยค่ะ เลยซื้อหลายกล่อง เดี๋ยวเพิ่มอีก
สิบสิบลูกอ่ะ
เอาเอาไซส์อะไรคะ
เพิ่มอีก
เอาหมูสับ
ไส้หมูสับเหมือนเดิม
สิบลูกรอแป๊บนะร้านเดียวกันเดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้น
อ๋อ ต้องรอ
ค่ะพอ
เดี๋ยวนะ
ไม่รอเดินไปแป๊บเดียวเองไปเอาเนี่ยร้านตรงนั้นกับตรงนี้ร้านเดียวกันพอดีแม่แกลงไปทำเหมือนก็เลยมาอยู่ร้านนี้เดี๋ยวไปเอาให้นะคะ
เดี๋ยว เหรอคะ อ๋อ เหรอคะ จ้ะ เดี๋ยวรอนะ
ได้ได้
ค่ะสิบลูกตรง
เดี๋ยวรอ สิบลูกนะ โอ้ ขายดีค่ะ ร้านเดียวกัน
なんなんだ、毎日か。
หมด
ขายดี
ยัง ไม่ร้านเดียวกัน
มีหลายร้านให้เลือกนะคะเพื่อนๆ
で、で、網、網が
หลายหลายร้านให้อ่า
か網が乗って。
คือคุณปู่ญี่ปุ่นชิมแล้วร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ร้านหลายๆร้านก็อร่อยนะคะ อร่อยเหมือนกันแหละ เพื่อนๆอุดหนุนได้นะคะ เออ อร่อยหมดทุกร้านเลย
ค่ะ
โอเค ไปแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยเนาะ
何ヶ月も持つよ。
อืมโออิชิ
冷凍したら。いっかげつ、
ซาลาเปาอร่อยมากค่ะ
ぬんとわんそんとわん大だ。
อืม ซาลาเปาอร่อยเพื่อนๆแนะนำเลยนะคะ เพื่อนๆก็ adventure เหมือนเรานี่แหละ กิน กินของข้างทางเนี่ยอร่อย ร้อนร้อนซาลาเปาร้อนร้อนซาลาเปาทับหลี มีชื่อเสียง เราอยู่ ที่กรุงเทพเนาะ มดก็เคยซื้อที่เมืองทองธานีอะค่ะ ก็ แต่ว่ามา มา มาที่นี่ถูกมากเลย ลูกละหกบาทเองค่ะ
安いな。
เออ ถูกเนาะ ยาซุยเนาะ ยา ยาซุยเดโมโออิชินะ
美味しいな。
ซื้อเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อทั้งหมด เอ่อ เดี๋ยวให้ดูนะ อ๋อ ซื้อทั้งหมดสี่กล่อง สี่
だろ。
สี่สิบลูก
กล่อง เออสี่ ซื้อทั้งหมดสี่กล่องค่ะ
สี่สิบลูก
สี่สิบลูกเหรอ ไม่รู้แล้ว ซื้อไปเยอะค่ะ แล้วก็กินไปชิมทุกร้านค่ะ ร้านละสองลูกสองลูก เทคนิคก็คือเอ่อคุณปู่บอกว่า คุณปู่ญี่ปุ่นบอกว่าให้กินเช็คทุกร้านเลยค่ะ ร้านละสองลูกสองลูกก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ แล้วก็ผู้ใหญ่ภัยเราก็ไปยูเทิร์นรถมาแล้วก็มาซื้อ โอ้ Amazing ดีมากเลยค่ะ
クリームか。
อ๋อ ครีมก็อร่อย
なあ、クリームかな。
คุณปู่บอกว่าเอ่อเอ่อกินของน้องพลอยน้องน้องพลอยซื้อเมื่อกี้ซื้อครีมเนาะ ครีมอร่อยมากว่ะ
焼きそば、あの、あれ、あにはไม่มีか、あんこ。
อืม
うん、あの、ダムダム、でん、ダムダムダム。
ถั่วดำ
ถั่วดำมี
ถั่วดำไม่มีか。
มี
อืม
ああ、ถั่วดำอร่อยな、ถั่วดำ。
ถั่วดำก็มี อาใกล้มะเมะใช่ไหม
うん、ถั่วดำがอร่อยな。
โอ้ยขอโทษจ้าลูก
お
น้องพลอยมีงอนค่ะว่าเออซื้อแต่หมูสับหมูสับ
なあ、ถั่วดำがอร่อยな。はい、รับซื้อ
อ้าว
ถั่วดำ
คุณปู่บอกว่าให้ยูเทิร์นรถกลับมาซื้อให้น้องพลอยเลย <laughs> โอ้ย น้องพลอยเอ้ยสาวเสร็จงอนเนี่ย เอ้าสาวเสร็จงอน
ถั่วดำถั่วดำ ルームだな、ถั่วดำな。
ไม่ต้องงอนหรอกลูกเห เดี๋ยวพามาบ่อยๆ
ถั่วดำルームだな。
มดซื้อแต่หมูสับเยอะไปหน่อยน้องพลอยงอนแล้วค่ะ
อันนี้あれが美味しい。
เก็บพูดไปงั้นหน่อยจะกินอย่างลูกเดียว
พูดไปอย่างนั้นแหล้วน้องพลอยก็กินเนี่ยน้องพลอยซื้อมาแล้วห้าลูกค่ะเพื่อนๆห้าลูก
ใช่ไง ถั่วดำถั่วดำกัน
แต่คุณปู่แย่งกินไปหนึ่งลูก น้องพลอยให้ให้คุณปู่กินเยอะๆคุณปู่ว่าพอแล้วหนึ่งลูกพอแล้ว ปู่ชอบไส้หมูสับ ยังไม่ได้ชิมถั่วแดงเลยเนาะเคยชิมที่เมืองทองธานีก็อร่อยที่เขาเอาไปขายที่นั่นน่ะ งาน งานโอท็อปเนาะ ลุยต่อเลยค่ะ กินไปเที่ยวไปกับมดแดงค่ะ Amazing ระนองอีกแล้วค่ะ